สวัสดีครับ สัญญาครับ พบกับสัญญานะครับ ในช่องสัญญาเซลล์นะครับผม นี้รีวิวแซกสั้นไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์ 50 เลยครับ ความยาวเลยเข่าขึ้นมานะครับ ยาวประมาณ 35 นิ้วนะครับ ครับสวยๆเลยครับ มีหลากสีหลายลายให้เลือกนะครับ เป็นเนื้อผ้าสปันนะครับ สวมใส่สบาย เน้นสวมใส่สบายนะครับ คนสาวอวบนี่สวมใส่สบายมากเลยครับผม ราคาเพียง 250 บาทนะครับ ค่าส่งตัวแรก 30 บาทนะครับ ตัวต่อไปตัวละ 10 บาทนะครับ ต่อรอบบิลนะครับ สนใจโทรสั่งซื้อ 064 548 0999 นะครับ จัดส่งได้เลยนะครับ สั่งซื้อตอนนี้ได้เลยนะครับผม บริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม เป็นแซกสั้นไซส์ใหญ่นะครับ สวมใส่สบายนะครับ สั่งได้นะครับ เบอร์ตามลำดับเบอร์ได้เลยนะครับผม เสื้อสวยๆใส่สบายนะครับ ซื้อฝากก็ได้นะครับ ซื้อใส่เองก็ได้ครับ ใส่ไปทำธุระตามอัธยาศัยได้เลยนะครับ ใส่เที่ยวใส่เดินทางได้นะครับ เสื้อสวยๆใส่สบายนะครับ เป็นแซกสั้นไซส์ใหญ่ เนื้อผ้าสปันนะครับ สวัสดีครับ สั่งซื้อได้เลยครับ